ลูกมาหยัง
ตุ๊ดปูดา
บายบายแน่
บาย
เมื่อยบ่
เมื่อย
มันยังเมื่อยถือตะคู่กับเมื่อย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน
บ่ได้เด้นี่เลยมันร้อน
มื้อนี้เฮาออกมาทุ่งนา ว่าสิมาหาขุดกระปูพอได้กินแลงพอได้เมื่อป่นแลง ว่าสิมาลอขุดแถวๆทุ่งนานี่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ หากบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่
ได้
เอาลองไปเบิ่ง ทางหลังก็เพิ่นหากะคนข้าวแล้วใหม่ๆ บางบ่อนก็มันแห้งบางบ่อนก็ น้ำยังๆอยู่หากย้านรูมันเลิกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นี่เด้นี่เด้
มันยังอันนั้นอยู่
จง
น้ำมันยังมีอยู่นำไหนาแล้วมันจ่อได้เลิก
จงดังจง
แต่ว่าเราไปเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้
จงดัง
นี่สิ
สิพอได้กินบ่ ลูกมาหยังลูก ลูกมาหยัง
ตุ๊ดปูดา
บายบายแน่
บาย
เออ ไปติดตามกันว่าสิพอได้กินบ่มื้อนี้
ซินเอาโคมาซิน
นี่เพิ่นได้แล้วตัวหนึ่งเพิ่นขุดถ่า หากกระปูบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยยามนี้ ย่านไปนำทุ่งนาบางเทื่อก็
เอาตุกน้ำออกแล้วลูก
คันเราไปขุดแถวโคกแถวหยังก็
เอาตุกน้ำออกก่อน
บางเทื่อได้หรือว่าตัวใหญ่ก็มี ไปไปเบิ่งบัดนี้เพิ่นกำลังได้ตัวหนึ่งบ่ฮู้ว่าสิตัวใหญ่หรือบ่
ซินได้เสียมนี่เสียมบัก
เออนี่ก็ โตพอดีอันนี้ก็บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีงะ
ผ้าก็บ่มี
พอได้เมื่อปนมาจักมื้อนี้ถ้าเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ให้เอาคนน้อยมาถือคู่ให้ โอ้เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแหละคิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้เมื่อบ้านเถิงเติบแหละ คิดว่าปีนี้แหละบ่ๆว่าสิเมื่อบ้านเบิ่ง เห็นบรรยากาศแนวนี้คิดฮอดบ้านฮอดเมือง โอ้มันก็พอมีอยู่ อันนี้หูหนึ่งแล้วก็ ยับไปนี่ นี่ แล้วก็บางนั่นแน่
ยับตีเสียมถึง
แต่โหว่าสิโตใหญ่หรือบ่เรามาลองขุดเบิ่ง
ยับ ยืนอยู่ยืนอยู่นั่นแล้วค่ะเอานะ
มันอยากเลิกพี่น้องเอ้ยยามนี่ดินยังอ่อน พู สั่นติงดิ่งติงดิ่งลงไปพู โอ้ย
บ่ได้ ได้เสือสิ
ตัวบ่ใหญ่มักอยู่เลิกขนาดนี้
เอาแม่ซิน
จักตัวผู้ตัวแม่
ลงมาลูก
ผู้ที่เฮ็ดตัวผู้รอง
อึ๊บ
หูไม้หูเก่าเว้ยนี่ โอ้ โอ้ตัวไซส์งามไม่ดีพี่น้องเอ้ยนี่
เอาเอาขู่ไปเอานะพี่ขอไป
นี่โอ้ย ไอตัวใสๆงามๆตัวแม่คักแน่ได้นี่เด้ คันหูแบบนี้นี่บ่เลิกปานใดเด้พี่น้องเอ้ยนี่ หูนี่นี่ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวไซส์ตัวงามอีกนี่
นึกว่าจะใหญ่
ใช้ตัวใหญ่บ่
นึกว่าจะใหญ่
อืม
เอออยู่
คู่บ่เลิกก็ซื้อเบิ่งหูมันนะพี่น้อง
ภูบางใหญ่ๆนะ
เลิกคักเลยเด้อหูใหญ่ เล็กตัวเลยลูก เล็กตัวแล้ว ใช้เบิ่งอีพอเบิ่งแน่ เออเพิ่นได้เบิ่งได้สี่โตได้เด้อพี่น้อง โอ้เก่งอีหลีเก่งอีหลีตบมือหน่อยลูก ตบมือเออยิ้มยิ้มยิ้ม คุดปูเด้อ
กูได้
อืมโตบ่ใหญ่ซ้ำพี่น้อง เบิ่งนี่คิดว่าโตใหญ่เอ้าใส่ใส่
กันนี่
เออเอาใส่เพิ่นได้นี่ได้บ่ใส่บ่ได้ได้เพิ่นได้ใส่ตลอด หู้นี่หู้อยู่กลางไหหน้าโอ้น้ำเลยพ่อน้ำเลยพี่น้องเอ้ย มันอยู่กลางไหหน้าโพด
มันเป็นน้ำแบบ
มันเป็นน้ำยันขุดยากอยู่หักยันเลิก
บ้านบ้านนี่
เอ้ยบ่เลิกเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่จะว่าฮูตาย
ตัวก็คือว่าใหญ่อีกได้นี่เด้ เอ้ย
เอาซินบ่ไปบ่ไปพี่มาเอาน้ำอีเพาะพี่
นี่ ตัวใหญ่ๆงามๆด้วยนี่
เออใหญ่
ตัวแม่กับไว้ตัวแดงๆนี่โอ้คักเรื่องแบบนี้นะ
โอ้จะมาไป
เอานี่
ได้ ได้
เมื่อสิลองกูดถูนี่พี่น้อง มันหล่นอยู่นี่ ส่วนหลายแต่หูหนูส่วนหลาย แถวเรียบไปนี่ก็มีอยู่หูมันเราจะลองกูดถูนี่ก่อน โอ้ยเลิกโพดพี่น้องเอ้ย มันเข้าไปไหนพู โอ้ตัวปใหญ่
นี่แต่จุก
นี่ตัวปใหญ่ครับพี่น้อง ใช้ขู่จะคือบ่มา
สุ
ขึ้นไปขู่ขึ้นมาขู่นี่ขึ้นไปน้ำขู่ยางน้ำขนาดไว้ ขึ้นไปขึ้นไปลูก ขึ้นไปทางมันมีน้ำอยู่นี่ขึ้นไป
จนไป
เออขึ้นไปได้คอยขึ้นเด้อ
ก็จนนะ
คันหูบ่เลิกนี่คือสิหลายๆอยู่วันนี้มัน
เอาเอาถ่ายอยู่นั่นแล้วบอกให้ถ่ายอยู่นั่น
หูเลิกหูปลาแหน่บ่ปลาแหน่
บักนี้
โตบ่ใหญ่กันฮู้บ่เลิกนี่เบิ่งพี่น้อง โตน้อยๆนึงหักแค่ใส่ผู้ดีงามพี่ก็ตำบักสมบ่เฮ็ดกับผู้รองนี่ก็ได้เรื่อง ใส่ๆได้จักโตแล้ว ไอ้พอใส่ให้เด้อ ได้จักโตแล้วเบิ่งพอเบิ่งแหน่ โอ้หลายๆได้ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหลายๆเลยไปๆย่างๆบัดนี้ ย่างๆพุ่น
เด็ด
โอ้เลิกขนาดพี่น้องเอ้ย
แดดแห้งแล้วนี่
เดี๋ยวว่าลงนี้มันเท่าไหร่มันเลิกโพด เอาเห็นแต่ตัวนี่ <coughs> นี่
ใหญ่
ตัวใหญ่เติบ
ๆใหญ่ๆเลย
ถมให้เพิ่นก่อนจะได้เพิ่นหาย <laughs> บ่มีแต่หูเลิกๆๆพี่น้องเอ้ย คือหลายหูเถอะเว้ย กันมันมีน้ำอยู่พื้นนี่ตัวใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งนี่ ตัวใหญ่เติบนี่ สองหูไก่กันนี่ หักหม้อนี่คือสิตัวน้อย โอ้ นี่อีรีตัวน้อยดินี่ ตัวน้อยๆแดงๆนี่ โอ้ได้สองหูนี่ นี่พี่น้องสองตัวเลยนี่ คนถือคู่นี่ก็อยู่ไกลดีเนาะ ใส่ใส่เว้ย ใส่ใส่กระปูนี่ ใส่คู่บ่ ยิ้มนะเบิ่งยิ้มแน่ พอใส่ให้อีพอได้สองตัว ซ้ำนี่กับพ่อปนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยหักสิขุดไปเลยต่อๆไป สิขุดอีกก็หลายๆส่วนหลายมันอยากเป็นน้ำเลยพี่น้อง
เรากระตุ้งไว้ได้คือ
ข้าอยู่ตัวใหญ่นี่เบิ่ง โอ้โอ้ นี่ข้าอยู่ตัวใหญ่อยู่นี่ กระปูหน้ากระปูหน้า มันมันเลย ย่ามนี่กระปูมันได้พี่น้องเอ้ยย่ามนี่ครับว่า พอดีปน
ไปทำไปถ่ายมีทงไหม ผูกหูของ มันแดดออกนะ ไปไปไปชมไป
โอ้โหหนูพี่น้องเอ้ย ขุดและชมมันคือ เด้อพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่นี่ นี่ อุ้ย พอดีงามเอาไปป่นเห็ดกระปูรองกับคักนี่ ได้ประมาณสิบปลายได้แล้วนี่เด้พอดีป่นนะสำเนียงกะ อยู่นี่กระปูบ่ซ่อนกบอยู่นี่นะอยู่แถวทงเพียงเฮานี่ซ่อนในกบนี่มันกระปูมีน้ำๆ คิดว่ากบมันสิมาอยู่นำกระปู ส่วนหลายตะกี้แม่นกระปูมันซ่อนกบเอากระปูแล้วกบอยู่พื้นส่วนหลายบัดนี้บ่มี โอ้ยว่าแต่ขุดเลยสั้นบับเว้ย โอ้ สั้นตัดๆลง นะจำเป็นแล้ว มันได้ขุดแล้วมันสิซ้ำได้ เอ้ย โอ้ยหอดแล้วหอดแล้ว พี่ดึก มันบ่มีกบนำพี่น้องเอ้ย เวลาอยู่บ้านนี่มีกบสอนนะนี่มีตัวใหญ่นี่กระปูกะ ให้อยู่มาทางมีแต่ตัวใหญ่ แหงคล่องๆอยู่หุ่นเป็นตาบ่ มาไปลูกมาไป โอ้ย บ่มี โอ้สามสี่หูว่าสิบ่ได้จักตัวอยู่นี่ โอ้ บ่มีอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาถือเอาคู่กับปูเจ้านะ รักษาคู่ได้เจ้าได้ ได้ร้ายแล้วบ่ได้จักโตแล้ว หืม ถือไปดีๆให้ความได้ พูนถือไปทางพูน เอามาซอยถือคู่อันนี้นะ เว้ย สิรอดอยู่บ่เนาะ ระวังตกกันนี่เด้ ตกน้องนี่เด้ เอายางยางคอยยางคอยยาง เออคอยยางเด้อ อย่าให้ตกน้องนี่เด้ <laughs> คอยยางมาเด้อค่อยๆเด้อ เมื่อยบ่
เมื่อย
มันยังเมื่อยถือตะคู่กับเมื่อย ลูกเมื่อยแล้ว ยิ้มเบ้อขันเมื่อย ยิ้มเบ้อฮะ เออยังยิ้มได้อยู่แสดงว่ายังบ่ทันเมื่อยเนาะ
มังไง
นี่เออหลายๆเด้เนาะพอดีปนเด้เนาะ เฮาว่าสิพากันกลับก่อนพี่น้องเอ้ยได้พอได้กินพอได้ปนเนี่ยประมาณ สิบห้า สิบหกโตแต่ว่าไข่ในกระปูมันใหญ่ คนน้อยก็เมื่อยแหละว่าจมเมื่อยเมื่อยอยู่นี่เมื่อยบ่ลูก จะเมื่อยบ่ เมื่อยบ่หรือบ่เมื่อย <laughs> หลายๆเติบนี่พี่น้องเอ้ย เด้ พอได้ปนแล้วซ้ำนี่ปนก็อิ่มแล้วซ้ำนี่ ขอบมุกขอบใจพี่น้องที่ว่าครับส้มแต่ต้นคลิปจนจบคลิป เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่น้องพอกันคลิปหน้า